วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนแก้ปัญหาความเค็มของน้ำซุปอ่ะ ถ้าเราทำน้ำซุป คุณครูใส่เกลือมากเกินไปน้ำซุปของเราจะเป็นยังไงคะ เหมือนกันไหมคะ
ไม่
ค่ะ เข้มสุดเบอร์อะไรคะแก้วใบ
เบอร์สาม
อ่ะลอง อ่ะอ้าปากอ่ะชิมดูสิ อืมเป็นยังไง เค็มมีความหวานไหมคะ ไม่อ่ะใบนี้ดูสิอ่ะว่ามาชิมตอนนี้ชิมทั้งสามแก้วเราจะได้รู้ว่าอันไหนเป็นยังไง อันนี้เป็นยังไงคะ อันไหนเค็มกว่ากันสองอันเนี้ย เค็มกว่าเหรอคะแล้วมาชิมอันแก้วใบที่สามดูสิว่ามันความเค็มจะหายไปหรือยัง เป็นยังไงคะ ความเค็มหายไปแล้วเหรอคะมีแต่รสชาติอะไรแก้วนี้ โอ้หวาน หลังจากที่เราทดลองไปแล้วเดี๋ยวคุณครูจะถามความแตกต่างของแก้วทั้งสามใบ เป็นยังไงบ้างคะใบที่หนึ่งมีรสชาติอะไรคะเค็มอ่ะใบที่สองล่ะ เริ่มหวานขึ้นมา แล้วใบสุดท้ายล่ะคะ ใบที่สามมีรสชาติ วิธีที่สองดูสิถ้าเราเปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นนมสดแทนจะต้องใส่นมกี่ช้อนถึงจะแก้ปัญหาความเค็มของน้ำซุปได้ โอ้ยเค็ม แก้วนี้เหรอลูก ไม่เค็มเท่าไหร่แก้วสุดท้าย โอเคค่ะ ทดลองชิมรสชาติการแก้ปัญหาน้ำซุปเค็มโดยการใส่อะไรลงไปคะ นมลงไป สรุปว่าถ้าเราใส่นมที่ปริมาณมากขึ้นความเค็มจะหายไปไหมคะ หายไปนักเรียนแก้ปัญหาความเค็มโดยการใส่นมกี่ช้อนคะ สาม
เป็นช้อนคือกันเลยค่ะ
คุณผู้หญิงนะคะจะออกมานำเสนอสรุปผลการทดลองอการทดลองของเราคืออะไรคะแก้อะไรนี่แก้ปัญหาความเค็มของน้ำซุปโดยการเติมอะไรคะ เติมเติมนมจืดอ่าโดยขั้นแรกขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไรคะส้มโอ เทอะไรคะ
เท
อ่า เทน้ำเกลือใส่ทั้งหมดกี่แก้ว สามแก้วขั้นตอนที่สองคือเติมอะไรลงไป เติมนมจืดโดยแก้วที่หนึ่งหนูใส่นมจืดกี่ช้อนคะ แก้วที่สองใส่ สองช้อนและแก้วที่สามใส่ สามช้อนผลสรุปการทดลองก็คือผลปรากฏว่าแก้วที่อะไรไม่มีความเค็ม แก้วที่สามไม่มีความเค็มเลย